เฮากะนะครับ มาถึงเพชรบูรณ์นะครับผม รอบนี้มาสามเครื่องนะครับผม อันนี้เป็นจอนเดียร์ 5040 นะครับผม รุ่นน้อยนะครับ ตัวนี้สิเป็น ทูอินวันนะครับ ปากตักบวกเรียวยกมันนะครับ พุ่นต่อไปพุ่น จอนเดียร์นะครับ แถวเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอเมือง ห่างจากตัว จังหวัดประมาณ 30 โลได้นะครับพี่น้อง ลุงชินถอยมาตรงนี้ลุงชิน เอาตูดเสียบนี่ก็ได้ เดี๋ยวมันแดด ไอ้ต่อไปนู่น เอามาสามนะครับ ไป ถอยไปเลย ถอยตรงไปข้างบ้านเลย ตัวนี้เป็นนะครับผม ปากตักบวกแนวยกมันนะครับ เพิ่นสั่งไว้แต่โดนนั่นแหละ นัดกันกลางเดือนนะครับ พุ่นวันนี้ก็มีนะครับผม สีน้ำเงินสองเครื่องนั่นที่เป็นของเทพสถิตกับหนองบัวแดงนะครับผม MU 49 กับ 40 แรงนะครับผม ตัวนี้นะครับ ท่านได้ถามบ้านเพิ่นอยู่พี่น้อง หมอแต่มาฮอด หลังคาบ่ต่อ ที่หลังคาบ่ ส่วนมากเขาใส่นะครับผม เบิ่งเอา มันเป็นดินเหนียวติดภูเขาเลยนะครับตัวนี้ นะครับ พี่น้องเบิ่งได้นะครับผม สั่งจองกันได้นะครับ เดือนมกราก็น่าจะประมาณ 20 กว่าเครื่องแล้วนะครับ เฉพาะเดือนมกรานะครับ ออเดอร์เข้ามา เดือนนี้ก็สิเหลืออยู่นะครับ หลายเติบ แม่มยัดพอรอพี่น้อง สายมาครบบ่ต่อ นะครับ สีเขียวกระบะสีน้ำเงินนะครับ โอเคพี่น้องไปเบิ่งกัน
เรียบร้อยนะครับผม สำหรับนะครับ จอนเดียร์นะครับผม ช่องทางการติดตามนะครับ การสั่งจองนะครับ เด้อนี่ นะครับ เป็นปากตักนะครับ ทูอินวันนะครับเด้อ ตัวนี้ นี่เป็นคอนโซลสองแกนนะครับ เตรียมสปริงเตรียมหยังไว้ไปล่ะ พวกไปอีก อยู่ที่นะครับผม อำเภอเมืองนะครับผม จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับผม นี่ครับ ปากตักเฮา อันนี้ก็เหลืออยู่สองเครื่องนะครับผม แล้วอันนี้เป็นงา งาเป็นทูอินวันนะครับ เดี๋ยวสิยับไปพุ่น อีก อีก โอ้ ดันไหมต่อ ลงมาก่อนไหม ดันก่อนเลย เออ ละดันไป ดันก่อน เอายกขึ้นไป นะครับ อีก พอ นะครับดันความได้หลายนะครับผม พอ นะครับ ดึงอีกดึง นะครับดึงดูดึงดู นะครับลองพี่น้องพอยกขึ้นไปแบบนี้นี่ หงายไปเรื่อยหงายไปเรื่อยหงายไปเรื่อย หงายไปเรื่อยไหมต่อ ยกความหงายพร้อมพี่น้อง นะครับ นะครับหงายไปเรื่อยนะครับ ดันหลายๆผิดเทหลายๆนะครับผม นะครับสุดไป สุดแล้ว อีกอีก อีกอีก ยกอีกวะยกขึ้น พอ นะครับพี่น้องค่อยเบิ่งนะครับผม นะครับ ให้พี่ลองไปเบิ่งกันนะครับผมเป็นจอห์นเดียนะครับ โค้งไงนะครับเป็นทูอินวันพี่น้องเด้อ เอาก็เหลืออยู่2 คันนะครับ ไปดันนั้นปกตินะครับ ไปดอกไปดันเลยปกติ เข้ามาเข้ามา ยกขึ้นยกลง อันนี้ถอดแล้วก็เอาเข่านะครับยกขึ้นอีก อีก อีก พอ ประมาณนี้นะครับผม ไปเอาไปใส่งาเอาไปใส่งา นะครับอันนี้เป็นคอปเปอร์นะครับเด้อ ตัวนี้ วางลงก่อน ค้ำไว้ก่อน นะครับถอดออก บ่ต้องหมุนล้อแม่ตรงไปเลย ของใหม่พี่น้องยังฟิตอยู่นะครับ ค้ำไปก่อนลุงคิดค้ำไปก่อน ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน ค้ำ
ตรงนี้มันต่ำไง
มันบ่เสมอกันสิ
เอามาไว้
มันเป็นยังไงปล่อยขาดตัวนี้ โอ้ เอาวางลง อันนี้เสียบนะครับแล้วก็ถอดออกไปใช้งานนะครับ
ตรงนี้มันต่ำ บางคำไม่
ไปถอยดู ถอยอีก ถอยออกไป มันมาถึงเพื่อน ยกขึ้นไหม มันเตะเหล็กแล้ว ยกขึ้นมาก่อน เอากระดานห้อง นะครับมันจะเป็นฟิตๆในจักหน้อยนะครับช่วงไหมเดินหน้าอีก เดี๋ยวไปใส่ตัวนั้นต่อเลยนะครับผม ถอดออกเราจะเอางามาใส่นะครับ มันหลายระบบจังที่แหละพี่น้อง นะครับประหยัดประหยัด เอาขันน็อต เอาขึ้นมาสูบเขา เขาอีกเลย เออนั่นนะ นะครับพี่น้องมันห่อน จักหน่อยนะครับ พ่อเสียวตัวไหนยกเอานี่ยกก็เอาปากตัก อันนี้ก็เลี้ยวดีกันเด้อเนี่ย อันเนี้ยขอฟันใส่ผ่าฟันใส่ผ่าบ่ต้องโยนเลยได้ตัวเนี่ย นะเป็นทูอินวันนะครับ อ๋อนั่นเป็นชอปเปอร์เขาถอดไว้สตักขี้หัวขี้ควาย เนี่ยผมมาผมแนะนำให้ตัวเนี่ยเร็วกว่าปากตักอีก ตัวนี้ เพราะตัวนี้เขาพันใส่ผ่าแล้วเขาก่อขึ้นรถก่อขึ้นรถเปรียบเลยไงมันจะได้เร็วกว่ากันตัวนั้นก็ไปทยายขี่ไก่ขี่หยังไป ตัวนี้จะได้เร็วขนาดนะครับ เป็น2 in 1นะครับ
ตัวนี้ไม่ต้องใช้คนยก
ตัวนี้ไม่ต้องใช้คนกระติดเลย ก็คือฟันมันใส่ผ้าเขียวที่เขาสั่งกันเมื่อกี้80ผืนนะ ทีนี้เราก็ใช้คนเกี่ยวเอาไปยกเทบึ้มเทบึ้มเลย นะครับผม นี่เป็น 2 in 1 นะครับ โอเคพี่น้องเนาะ เฮาจั่งไปพ้อกันอยู่พุ้นละ หนองบัวแดงนะครับผม ชัยภูมิกันต่อเป็น MU นะครับผม พุ้น อันนึงอะถอดคอได้นะครับ ปานปอบละ มุงทงนะครับ เอาออกนะครับ แล้วพอแล้วก็สิอดใจบ่ได้ แล้วก็เอาผ้ามาใส่นะครับ นี่ครับผม โอเคนะครับ พี่น้อง ว่าลองตัวตักนะครับ อันนี้ก็ลองตัวยกนะครับ ลองกระบอกพี่น้อง สูงนะครับผม โอ้ สูงแล้ว ลองกระบอกก็สวยนะครับ เป็น 2 in 1 พี่น้องนะครับ เวลาเขาสิใส่คอปเปอร์เขาก็นะครับ ดับเครื่องไว้ ยกขึ้นไว้ต่อ ไปดันกันยังปกตินะครับ ตัวนี้ ขึ้นไปเลย ยกขึ้นไปเลย สวยงามนะครับผม โอเค พอ ดับเครื่อง กินข้าวกินน้ำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ สองกระบอกนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ ยกมันนะครับ ซุบเข้าอีกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ซุบเข้าอีกก็ได้นะครับ สามารถซุบเข้าไปได้อีกนะครับผม